สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ คลิปนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ ความปังของนักตบสาวไทยมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ล่าสุด IG ของหมอเนตร ซึ่งเป็นทีมงานที่เดินทางตามนักตบสาวไทยไปในทุกสนามเลยนะครับ หมอเนตรก็ได้ลงภาพเพียวคู่กับรูปของเพียวนะครับ ซึ่งเป็นภาพของเพียวที่อยู่ข้างสนามตอนที่เดินเข้าไปในสนามนะครับ สาวไทยเราธรรมดาที่ไหนล่ะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ ครับ เพียวได้ขึ้นป้ายตอนเดินเข้าไปในสนามจริงด้วย ซึ่งเพียวก็ได้เข้าไปถ่ายรูปของตัวเองนะครับ โดยที่ยกนิ้วโป้งแบบสดใส น่ารักน่ารัก เราก็ต้องรอเชียร์สาวไทยกันนะครับ อีกอึดใจเดียวแล้วจริงๆ ครับ จะได้ชมสาวไทยพบกับตุรเคีย พฤหัสนี้เราจะได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับว่า สาวไทยจะรับมือกับตุรเคียได้ดีแค่ไหน ถ้าชนะก็ได้เข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายไปเลยนะครับ สู้ๆ นะครับสาวไทย